การจังหวัดสระแก้วมาเปิดงานไปแล้วเมื่อครู่นี้
ผมไปอยู่นี่ครบ 3 ปีแล้วครับ
ค่ะ
มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการไปแล้วแต่ว่าถ้าช่วงศิลปินก็จะประมาณสักทุ่ม
คนพะเยาไหม
ค่ะประมาณ
ครึ่ง
คนไป
นั้น
ทุ่มครึ่งนะฮะก็ไปทักทายกับลูกตาลอาสยามไปให้กำลังใจลูกตาลอาสยามขอบอกเขาบอกว่าเป็นน้องสาวของกระแตอาสยามไม่ใช่เลย
เลยพะเยา มันก็ไม่ครับ
<laughs> เหมือนนะคะ
เป็นพี่น้องกันปะ
ไม่ค่ะอาจจะแบบว่าเป็นคนเหนือเหมือนกัน
อ๋อคน
เป็นคนเหนือเหมือนกันใช่ไหมครับแต่หนูสวยกว่าหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ ว้ายจริงว่ะ
บอกไปเลยบอกไปเลยหนูสวยกว่า
<laughs> ไม่หรอกเขาก็สวยสวยคนละแบบละกันอะไรอย่างนี้
เอาเหรอ คือเวลาพี่เจอลูกตาลอาสยามพี่ก็จะบอกลูกตาลสวยกว่ากระแต
<laughs> พอเจอพี่แต่ก็บอกว่าพี่แต่สวยกว่าหนูเออ
อะไรถูกต้องเป็นคนหน้าคมไหม
ผมมีโอกาสได้ลงเรื่อง กับเขา
<laughs> ดีนะ
ตา
หน้าผม
ก็เลยลงหลังมาก็เลย
ครบใครจะครบก็ครบตาลไม่ครบ
เออ
หาหนังสือเป็นลง
ค่ะ
เอามานี้ดีกว่าหลายคนรู้จักกับลูกตาลอาสยามเรียกว่าลูกทุ่งรุ่นใหม่ที่รู้จักตาลอาสยามนี่ก็คือ
จะร้องเพลงมาก่อน
ก็มันน้อยน้อยใจ
ไป
ค่ะ
เข้ามาในวงการนี้ได้ยังไงครับ
งั้นนั่งก่อน
ก็
งั้นนั่งก่อนี
ม ผู้ชักนำเขามาก็คือพี่นัทลีสานาสยามค่ะที่ร้องเพลงไม่ต้องเป็นแฟนเก็บ
อ๋อ ไม่ต้องเป็นแฟนเก็บลูกตาล
อ่า ค่ะ
ทำไมจะตั้งใจฟัง
<laughs> ใช่หนูต้องใจฟัง
เสียง
ดูนึกว่าพี่กบจะร้องจะจบไงเออ
เหมือน กระแต อ๋อพี่นัทแอบโอเคมา
ใช่ค่ะก็คือพี่นัทเนี่ยคือเขามาอยู่ในอาสยามก่อนแล้วนะคะแล้วก็ตอนนั้นยังเป็นเดอะสลอเป็นดูโอกับครูแอดภานุทัศน์ใช่ค่ะเสร็จปุ๊บก็เขาก็ชวนมาแบบเป็นคนเหนือด้วยกันอยู่เชียงใหม่
สาวลงฟังเสียง อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณแบบหอย
นะคะ
ครับ
ก็เคยเห็นผลงานกันที่นู่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชวนมาแล้วก็มารู้จักกับอาจารย์มาร์คใบเตยค่ะ
อาจารย์มาร์คใบเตย
ใช่ที่เป็นโปรดิวเซอร์
ครับผม
ให้อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยลองมาทำแต่ตอนแรกอ่ะยังไม่ได้ร้องเพลงตัวเองคือต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะร้องไกด์ก่อน
อ้าว ไปร้องไกด์
ค่ะ
คือเป็นไกด์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเอาไม่ใช
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไกด์นำเที่ยว
่ เอาไม่ใช่ไกด์นำเที่ยว
<laughs> หมายถึงร้องเพลงแบบเป็นไกด์ให้นักร้อง
ให้กับนักร้องที่เขาจะไปทำเพลง
ใช่ค่ะก็ร้องอยู่พักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายปีอยู่นะพักหนึ่งเนี่ยใช่ค่ะก็คือตอนนั้นยังเรียนอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ก็คือยังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอยู่ยังเรียนอยู่
ฮะ จริงเหรอจริงเหรอ และเป็นไงพอเป็นไกด์ไปได้เรื่อยๆปุ๊บเรียกว่ารายได้ก็ดีเพราะเจอฝรั่งเยอะ
ค่ะ ก็เลยกะ
ไม่ใช่
ไม่ก็เลยไปขายไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
โอ๊ย ก็คือแบบว่าก็คือก็ร้องไกลอยู่ทางนึงแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ได้ฟังเสียงเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกเออลองมาทำเพลงตัวเองดูไหม อย่างนี้
บังเอิญผู้ใหญ่กับกำนันนั่งคู่กันแล้ว
ก็เลยประชุมกันว่าเออดีไหม
นะขนาดนั้นเลยว่าเฮ้ยเสียงนักร้องไกด์คนนี้เสียงดีกว่าศิลปิน
ไม่นะ ก็เลยลงสมัครเป็นอบตเลยนะ
เอาแหมเริ่มมาทางเดียวกันแล้วครับคุณครับ เข้าเรื่องเข้าเรื่องแล้วสุดท้ายเขาดูจากลุคเราสไตล์เราใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ก็คือเพลงแรกออกมาค่ะก็คือเป็นซิงเกิลแรกก็ไออย่างปลาล่ำปลาเหลือ
ไออย่างปลาล่ำปลาเหลือ
อืม
มันคือไออย่างกับปลาล่ำปลาเหลือเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
<laughs> จริงๆเป็นภาษาเหนือค่ะแปลว่า อะไรกันนักกันหนา
อ๋ออะไรกันนักกั่นหนา
ใช ก็เหมือนว่าในเพลงก็คือจะพูดถึงว่าเราแบบชอบใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็
อืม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 
พอไม่ได้เจอเขาก็รู้สึกแบบอยากเจอแบบอยากโทรหาอยากเห็น
อืม
ที่แม่เขากินตั๊กแตนทอดก่อน
รูปเขาก็รู้สึกอุ้ยดีจังเลยคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเป็นในอย่างปลาล่ำปลาเหลือแบบเป็นอะไรกันนักกันหนา
เออ อ๋อประมาณนั้นประมาณเมื่อวานพี่กบจัดรายการสบาย
แม่ที่นี่กำลังล้ำนะ
สบายสไตล์กบวัฒนพงศ์ก็เปิดเพลง
ค่ะ
ตั๊กแตน
ไอ้อย่างปะล่ำปะเหลือนี่แหละน้องดีเจออน
บ้านเฮาเนี่ยทอด
อ๋อ
เป็นคนชวนให้แล้วบอกลองเปิดเพลงนี้ดูอะไร
มันล้ำ
ค่ะ
ก็ทอดล้ำ
ก็เลยเป็นที่มาของการเข้ามาเป็นศิลปินของ
อาสยามใช่
อาสยามอัลบั้มแรก
ไม่
ค่ะ
พูดกันแน่เลย
คือ
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีเป็นอัลบั้ม
ไม่ได้
เป็น
เต็ม
ที่ว่า
ซิงเกิล
ค่ะ
เอาไป
ซิงเกิลซิงเกิล
ใช่ก็คือซิงเกิลแรกก็คืออะอย่างปะล้ำปะเหลือ
แทนนะผมซื้อโตนะ 500 จะมาปันนะโต
อ่
ค่ะ
ลงไป
า
แล้วก็
มันล้ำนะแค่มันล้ำแบบนี้เป็นไงเป็นรส
เมื่อกี้ที่จบไปก็อยู่ในช่วงที่เป็นซิงเกิลแรกแต่ยังไม่มีมิวสิกวิดีโอ
ใหม่
อ๋อเหรอ
ช่วยฮับปากอะค่ะที่จบไปเมื่อกี้ที่พี่เจออนเปิดก็คือ
ครับครับ ฮะ
อันนี้
ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยมีมิวสิกวิดีโอตัวแรกก็คืออะอย่างปะล้ำปะเหลือ
เขาไปเก็บที่ ไม่
ยิงไปกี่นัดครับ
แต่ก็น้ำมันต่อไม้ตัว
ฮะก็หลายนะ
เหรอได้ผลไหมได้นกกี่ตัว
ไม้เครื่องเนี่ย
ก็ได้
อ่า อ่าเข้าเรื่อง
อะอย่างปะล้ำปะเหลือแล้วก็มีเป็นแฟนกันบอช่วยฮับปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ก็เป็นที่ปล่อยไปแล้วก็มาเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่สองก็คือซิงเกิลที่สองเนี่ย
ก็คือ
ก็มันน้อยน้อยใจ
นี่แหละโอ้โหขอบอกว่าวัยรุ่นทั่วบ้านทั่วเมืองฟังกันกระจายนะฮะเพราะคำว่าก็มาน้อยน้อยใจมันแบบเป็นอะไรที่แบบคำแบบวัยรุ่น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 อย่างเราอ่ะ
ค่ะ เข้าใจ ค่ะ วัยรุ่นน้อยอ่ะใช่เราก็บอกว่าเราไม่พอใจเราก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเป็นนอยอย่างเงี้ยเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ใช่
ไม่
จะ
ค่ะ
พูดเก่ง
ประมาณเนี้ยนะครับ
ได้พูดแบบนี้นะมันเจ๊ไม่
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
พูดเก่งมาก
ก็สรุปแล้วกลายเป็นว่าทุกคนแบบวิพากษ์วิจารณ์กันเลยว่าเฮ้ยนักร้องคนนี้มาจากไหนเป็นน้องสาวกระแตอาสยามหรือเปล่าทำไมหน้าตาแบบมาทางเดียวกันแล้วก็ร้องเพลงแบบเป็นลูกทุ่งรุ่นใหม่อ่ะ
ได้พูดแบบนี้
ค่ะ
เนื่องด้วยว่า
ปกติไม่ค่อยมีใครทักว่าหนูเหมือนพี่แต่นะ
จริงเหรอ
ปกติก็จะมีคนทักว่าเออไม่เหมือนยาย่าจังเลยเอ๊ะทำไมเหมือนกันจังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออน่าจะ
หนูก็บอกว่า
เป็นอย่างนั้นนะ
เออหนูก็บอกว่ามันไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆตรงนี้มันเห็นกันชัดๆอยากให้คุณผู้ชมมาเห็นหน้าหนูตอนนี้มาก
เอาอ่ะ หรอที่เขา เออเออเอออย่า โอเคโอเค แล้วจะรู้ว่าแค่ไหนขนาดไหน
เออนะ
เออ อ่ะก็ประมาณว่า
ค่ะถึงไหนแล้วพี่กบ
ถึงอรัญประเทศครับถึงอรัญละถึงอรัญละ
จ้ะ
เออก็สรุปว่าหลายคนประทับใจกับงานเพลงก็มาหน่อยน้อยใจคนไม่ฟังลูกทุ่งก็มาฟังเออที่น้องคนนี้มันน่ารักเว้ยเออประมาณนี้แล้วก็ร้องเพลงก็มาหน่อยน้อยใจก็แบบโดนใจวัยรุ่นอีกประมาณนั้น
ใช่ ค่ะ ค่ะก็มันเป็นเพลงลูกทุ่งป๊อปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการผสมผสานทำนองแบบเหนือเหนือเป็นไทยเดิมเอานิดๆแล้วก็มีท่ารำให้ในมิวสิกวิดีโอก็จะมีท่าเต้นที่เป็นแบบผสมผสานท่ารำเหนือเหนือเหนือ
อ๋อ เออชอบชอบก็มาหน่อยน้อยใจทำไงครับทำไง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 
ใช่ก็เหมือนคลื่นเหมือนคลื่น
อ๋ออันเนี้ยเดี๋ยวลองลองสิก็ลองก็มาหน่อยแล้วลองทำ
ใช่ ก็มันน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย อันนี้เหมือน
น้องก็เหมือนไปเราเหมือนอะไรกระโดด
เหมือนกบไงกบกระโดด
เออนี่พูดจาน่ารักนะนอกจากเป็นลูกทุ่งรุ่นใหม่เสียงดีน่ารักพูดจาเลิศนะฮะหลายคนไม่เรียกว่ากบ
เออเรียก
หลายคนเรียกอึ่งอ่าง <laughs> ตามรูปลักษณ์
โอ๊ย ยังไม่อ่างนะ
ใช่ก็เราเป็นคนเป็นเด็กที่แบบไอเดียดีสายตายาวไกล
กบอยู่ ค่ะ
ก็มีท่าด้วยก็มันน้อยน้อยใจแล้วที่จะบอกให้ฟังคือชอบส่วนตัวด้วยเพลงนี้แต่ว่าคิดเอาเองอ่ะคิดเอาเองว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนกระแตอาสยามเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยเคยเจอกระแตแล้วก็ถามกันบอกอ๋อพี่ไม่ใช่พี่อะไร
เต้นได้โอ้ดีมากขอบคุณมากค่ะ อ๋อ เพลงว่า อ๋อ อืม อ๋อ น้องพี่กระต่ายก็คือพี่กระต่าย
ก็ไซส์จ้าขนาดนั้น เอวบางร่างใหญ่สำหรับกระต่ายรู้สึกดูหน้าเวทีก็มันนะ
ค่ะ
มัน
ค่ะค่ะ
ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะมาคุยกันต่ออยากให้เราส่งเพลงอะไรคุณผู้ฟังได้ฟัง
อืม
ของหนูอีกสักหนึ่งเพลง
ก็เมื่อกี้ฟังช่วยฮับปากไปแล้วเนาะก็เป็นเพลงช้าๆฟังช้าๆอีกสักเพลงแล้วกันนะคะ
อ่าฮะ เพลงอะไรครับ
ก็เห็นพี่ออนตั้งไว้แล้วแหละนะถ้าหนูสั่งเพลงอื่นพี่ออนก็จะบอกว่าทำไมฉันไม่บอกฉันก่อน
เพลง จะบอกให้ฟังว่าพี่ออนเขาเป็นเวลาที่เขา control ให้พี่กบเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเป็นคนอื่นหนูเหวี่ยงหนูสอยไปแล้วเพราะพี่กบก็ประมาณว่าตั้งแล้วน้องออนเอาขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนเพลงใช่ไหมหนูยังไม่อยากโดนเบี่ยงตอนนี้นะคะ
เหรอไม่ต้องกลัวเราสองคน
อ๋อเหรอ
น้องออนคนเดียว
อันนี้แหละเห็นไหมเรายังไม่ได้พูดเลยเปิดแล้วนะคะ นี่
แสดงว่าเขาชอบส่วนตัวฉะนั้นไปฟังก็มาน้อยน้อยใจนะฮะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เรามาคุยกันต่อแล้วอย่าลืมไปเชียร์หน้าเวทีด้วย
ค่ะ
หน้าพระสยามเทวาธิราชนะครับลูกตาลหวานแววมาเสิร์ฟคุณถึงบ้านแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ